สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอนะครับ ตู้บริจาคนะครับ ตู้ไปรษณีย์ส่งบุญนะครับ มีเสียงให้พร ตัวนี้เป็นตู้รุ่นใหม่นะครับ มีทั้งหมด 7 ช่องหยอดนะครับ สมมติว่ามีคนมาหยอดพร้อมกันทั้ง 7 ช่องเนี่ยเสียงจะไม่ดังประสานกันนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับ
ขออนุโมทนากับกุศลเจตนาของท่าน ขอความปรารถนาอันจะน้อมอุทิศไปถึงแก่บิดามารดาผู้ล่วงลับด้วยกตัญญูกตเวทิตานีจงเป็นดุจไปรษณีย์ประคับประคองรองรับไปถึงแก่บรรพชนปิยชนอันมีคุณบิดามารดาเป็นต้นจงสำเร็จผลดังความประสงค์ทุกประการเทอญอายุวันโนสุขังพลัง
นี่ครับคือข้อดีของตู้รุ่นใหม่ ถ้ามีคนมาหยอดปุ๊บคนแรกใช่ไหมครับ ถึงมี ยังให้พรยังไม่เสร็จ แล้วมีคนมาหยอดเสริมเข้าไปอย่างนี้ครับ มันจะไม่มีเสียงประสานกันนะครับ เสียงที่สองนะครับ
ขออนุโมทนากับท่านที่ได้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลระลึกถึงพระคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ซึ่งยังมีชีวิตอยู่ก็ดีและที่ล่วงลับไปแล้วก็ดีขอให้บุญกุศลนี้นำพาให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆเจริญรุ่งเรืองในชีวิตด้วยเทอญสาธุ
นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้ผมสาธิตนะครับ ถ้าเสียงให้พรยังไม่จบ เราไปหยอดไอ้แทรกมันก็จะไม่มีเสียงดังขึ้นครับจนกว่าจะเสียงจะให้พรเสร็จนะ สมมติตอนนี้เสียงให้พรเสร็จแล้วนะครับ
ขออนุโมทนากับกุศลเจตนาของท่านสาธุชนที่ท่านจะอุทิศถึงแก่เจ้ากรรมนายเวรที่ท่านได้เคยประมาทล่วงเกินทั้งในอดีตและปัจจุบันแล้วนั้นจงส่งถึงโดยฉับพลันทันทีแก่เจ้ากรรมนายเวรของท่านจงสำเร็จผลทุกประการเทอญอายุวันโนสุขังพลัง
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายเสนาสนะเหล่านี้ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับเสนาสนะเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขสิ้นกาลนานเทอญ
ขอเจริญพรญาติโยมที่มาร่วมทำบุญกับทางวัดช่วยค่าน้ำค่าไฟ ขอให้ประสบความสำเร็จทุกประการ พร้อมรับพรอายุวัณโณสุขังพลัง ขออนุโมทนากับกุศลเจตนาของท่าน ขอความปรารถนาอันจะน้อมอุทิศถึงแด่ทวยเทพเทวดาประจำตัวของท่าน จงสำลิดผลบันดาลดลสำเร็จในทันทีด้วยไปรษณีย์บุญอันได้ลงทะเบียนไว้แล้วนี้ จงสำลิดผลดังความประสงค์ทุกประการเทอญอายุวัณโณสุขังพลัง
ทำบุญชำระหนี้สงฆ์แล้ว ขอให้ญาติโยมจงหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรจงพินาศไปอำนวยอวยพรให้ญาติโยมร่ำรวยร่ำรวยมีความสุขกายสุขใจด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร